ก่อนโควิด อสังหาริมทรัพย์จีนจะมีสัดส่วนเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จึงถือเป็นเรื่องปกติครับที่ชนชั้นกลางจะมีบ้านมากกว่าหนึ่งหลัง แต่ทุกคนสามารถมีบ้านภายในชื่อตัวเองได้แค่คนละหลังเท่านั้นเอง ป้าของจูก็เช่นเดียวกันครับ เธอมีบ้านทั้งหมดสามหลัง เป็นชื่อของคุณลุง ชื่อของคุณป้า แล้วก็ชื่อของลูกสาว หลังที่เห็นอยู่นี้เป็นหลังที่เก่าที่สุดครับ แต่เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มากกว่าหลังอื่นๆ อาคารเก่าส่วนใหญ่ที่นี่จะไม่มีลิฟต์ครับ แต่สามารถขอติดตั้งที่หลังได้ แค่ต้องได้รับความยินยอมจากสมาชิกครอบครัวของแต่ละชั้น ซึ่งตึกที่ป้าอยู่เนี่ยครับ ชั้นหนึ่งเขาไม่ยอมครับ ก็แน่นอนนะเนาะ เขาอยู่ชั้นหนึ่งไม่มีความจำเป็นต้องใช้ลิฟต์ใช่ไหมครับ ถ้าติดตั้งขึ้นมาเนี่ย ไหนจะมีฝุ่นไหนจะมีเสียง เขาไม่ได้ใช้อีก แล้วค่าลิฟต์เขาก็ต้องแชร์ด้วย ใครจะไปติดล่ะครับ ทำให้คุณป้าต้องเดินขึ้นลงอยู่แทบทุกวัน ถึงแม้ว่าจะเก่าแล้วฟังดูลำบากยังไง ป้าก็เลือกที่จะอยู่ที่นี่มากกว่าหลังอื่นๆครับ เธอให้ผลว่าที่นี่ใกล้ฟิตเนสที่เธอไป ใกล้บ้านเพื่อนๆของเธอ สะดวก และที่สำคัญบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ลูกสาวของเธอเติบโตขึ้นมาด้วย แต่ปัจจุบันลูกสาวย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่เซินเจิ้นเรียบร้อยแล้ว ทำให้ความทรงจำต่างๆที่มีอยู่ในบ้านหลังนี้ นับวันยิ่งมีค่ามากขึ้นทุกวันครับ ถึงแม้จะเป็นตึกที่สร้างมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ภายในก็ยังดูดี และยิ่งอยู่กันแค่ตายายสองคนแบบนี้ ผมว่ามากกว่าคำว่าเพียงพอแล้วครับ ถึงแม้ว่าการเป็นเจ้าของบ้านที่จีนจะไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ไปตลอดชีวิต ไม่สามารถส่งต่อให้กับลูกให้กับหลานได้ยาวเหมือนกับบ้านเรา ซึ่งถ้าวัดกันที่ราคาบ้านที่ต้องจ่าย แลกกับการเป็นเจ้าของสิทธิ์ได้เพียงแค่ เจ็ดสิบ ปี เก้าสิบ ปี หลายๆท่านอาจจะมองว่าราคาแพงมากถูกต้องไหมครับ แต่คนจีนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมองถึงเรื่องนี้นะครับ เขาไม่ได้มองว่าต้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน เพราะยังไงลูกหลานเนี่ยครับวันหนึ่งก็ต้องซื้อก็ต้องสร้างด้วยตัวเอง